สวัสดีครับ ทุกท่านครับวันนี้ผมพงษ์ธรกับคุณปราณีประตูทองนะครับได้มาดูรถที่โชว์รูมมาสด้านะครับ วันนี้ครับทุกท่านครับจากธุรกิจ ที่หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ความฝันธุรกิจที่หลายๆคนเป็นแค่ความเพ้อฝันแต่วันนี้ครับธุรกิจ King Herb ที่สามารถสร้างชีวิตสร้างตัวสร้างตนและสามารถมอบฝันให้กับคนที่เรารักได้ครับวันนี้ผมกับคุณปราณีนะครับ ได้มาดูรถและก็ วันนี้นะครับบอกได้เลยครับว่า เรา มาทำฝันให้กับคนที่เรารักให้เป็นจริงด้วยธุรกิจ King Herb และสิ่งสำคัญครับเรามีระบบ Boomerang System และโปรเจกต์ Auto Run One Year นะครับที่จะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น วันนี้ เราไม่ดาวครับไม่อยากกินไข่ดาวครับวันนี้เราซื้อสดครับวันนี้อยากจะถามความรู้สึกของคุณปานีเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของคุณปานีครับจากการทำธุรกิจและเกิดผลลัพธ์จริงกับ รถคันนี้ป้ายแดง Mazda ครับ
สวัสดีค่ะปราณีประตูทองนะคะ จากที่ทำธุรกิจคิงเฮิร์บนะคะ ก็เป็นเวลา 12 ปีแล้วเนาะก็ได้ทั้งบ้านในราคา3,400,000แล้วก็รถยนต์ฟอร์จูเนอร์ในราคา1,400,000 บาท แล้วก็สุดท้ายรับน้องใหม่ในราคา590,000 บาท นี่เลยค่ะ ได้จากธุรกิจคิงเฮิร์บเราทำทุกวันนี้นะคะ เราทำเพื่อคนที่เรารักอยู่แล้ว และตอนนี้ เราก็ประสบผล สำเร็จให้คนที่เรารักเห็นทุกท่านนะคะ ทำเพื่อใครคะ ตอนนี้เวลานี้หาเงินหนึ่งกระเป๋าลำบากนะคะ ต้องหาหลาย ๆ ทางสองขึ้น เพื่อที่จะรองรับเศรษฐกิจ เพื่อที่จะรองรับวิกฤตในน้ำท่วมตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นโควิดระบาด แล้วก็วิกฤตน้ำท่วม ตอนนี้ธุรกิจของเรากำลังก้าวกระโดดขึ้น ขอให้ทุกท่านเห็นคลิปนี้แล้ว รีบลงมือทำแล้วก็รีบมาทำด้วยนะคะ
เป็นแรงบันดาลใจด้วย
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
ครับผมและก็สิ่งสำคัญนะครับวันนี้ธุรกิจ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากเราไม่ลงมือทำวันนี้ความสำเร็จจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าหากเราไม่ตัดสินใจที่จะยอมเปิดรับสิ่งใหม่ๆวันนี้มันเป็นโอกาสของทุกท่านครับพวกเราสองคนได้รับโอกาสแล้วจากคลิปนี้เราขอมอบโอกาสให้กับทุกคนให้ประสบความสำเร็จและลองดูครับตัดสินใจ นะฮะในช่วงวิกฤตแบบนี้ทุกท่านต้องหาอะไรรองรับเหมือนคุณปานีบอกถ้าไม่รองรับชีวิตคุณอาจจะเจอวิกฤตในวันหน้าแต่รองรับในวันนี้วิกฤตข้างหน้าอาจจะเบาบางและอย่าลืมนะครับป้ายแดงนะครับ จากเงิน King Herb บอกเลยนะครับ อาจจะเป็นโชคให้กับหลาย ๆ คนนะครับ คุณปานี
ค่ะ
ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอให้ท่านโชคดีและประสบความสำเร็จ หากมีฝันทำไมต้องรอที่นี่ครับ ธุรกิจ King Herb ระบบ Boomerang System และก็โปรเจกต์ Auto Run วันเดียวทำให้คุณสำเร็จครับ เราสองคนขอกล่าวคำว่า สวัสดีและก็โชคดีครับ